ค่ะและสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องเด้อนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่าสุขุสุขคนกันแล้วกันนะคะเนาะเมื่อนี้นะคะเราก็มาพบมาพอกันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนบ่ายๆนะคะ ฮ้อนจนตับจะแตกแล้วพี่น้องนะคะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่อบเอา ตั้งแต่มื้อเช้านี้นะคะเนาะนะคะมื้อนี้ฝนสิตกบ่นะคะเพิ่นว่าฝนสิมาวันที่แปดฮอดสิบเอ็ดนี่มันจะแม่นบ่พี่น้องนะคะ เอาละค่ะมื้อนี้นะคะก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนกันแล้วกันนะคะ แอดก็มีตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของคุณแม่มินบุรีเด้อนะคะ คุณแม่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะคะเนาะล่างอย่างเดียวนะคะ เอาล่างอย่างเดียวไปก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ ตัวเลขนะคะ ที่คุณแม่ให้มานะคะ เนาะล่างอย่างเดียวเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะเนาะเอานี่ขึ้นก่อนพี่น้อง นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ล่างอย่างเดียว นะคะ ให้มาวิ่งเก้านะคะกับมาเก้าพี่น้องนะคะ วิ่งเก้ากับมาเก้านะคะ จับคู่ให้ออกเก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์ตรงๆนะคะท่านผู้ชม ตรงๆ ออกเก้าศูนย์นะคะเนาะนี่แหละค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของคุณแม่นะคะ บางที่นะคะ คุณแม่เพิ่นก็บ่ได้จับให้หมดทุกคู่นะคะเนาะนะคะคันเฮามักเฮาก็จับเอานะคะ อันนี้คุณแม่เพิ่นจับให้หกคู่หกชุดนะคะ เพื่องวดนี้นะคะกับหกคู่คือเก่านะคะ เลขล่างนะคะ มีตัวเน้นให้พร้อมนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะ เอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณาเอาเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากนะเด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนำแน่เด้อนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะบ่พลาดตัวเลขแนวทางจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้อันเก่านะคะ อันนี้อันเก่านะคะเอามาเบิ่งอันใหม่กันเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางจากคุณแม่มินบุรีเด้อนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมานะคะ เดี๋ยวกันมาเบิ่งเทียบใส่กันกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่กันแล้วกันนะคะเนาะนะคะ ดูกันนะคะ งวดประจำวันที่ แม่มินบุรี วันที่ สิบหก ทับสี่ ทับหกเจ็ดนะคะ ป้าดพี่น้อง อบเอาแห้งอีหลีเนาะค่ะเนาะ ล่างนะคะ ล่างวิ่ง ล่างวิ่ง แอดสิเขียนอันขึ้นตัวใหญ่ให้เบิ่งเนาะคะเพราะว่าขึ้นหน้าจอไว้บางท่านนะคะ อาจจะบ่ชัดนะคะเนาะนะคะ หกสามนะคะหกกับสาม หกกับสาม เลขติด ห้าติดสี่ติด ติดแปดงวดนี้ติดหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะงวดนี้ติดหน่อยเด้อนะคะ ติดห้าติดสี่ติดแปดนะคะ ติด ห้า สี่ แปดนะคะ ก็จับคู่สามสี่หกสี่ ห้า ห้าหก สามสี่ หกสี่ ห้าหก หกหก หกสาม หกแปด คุณแม่ก็มีตัวเน้นให้พร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะคุณแม่ก็มีตัวเน้นให้พร้อมนะคะ เอาละค่ะอันเก่านะคะเนาะ นี่อันเก่าอันนี้ใหม่นะคะ อันนี้มันเขียนล่างอย่างเดียวให้นะคะ ล่าง อย่างเดียว นะคะ ค่ะ คันบ่มักนะคะ ตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นจับให้นะคะเราก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวที่เฮามักได้เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็มีตัวเน้นนะคะ เน้นที่หกนะคะ เน้นที่หก เน้นที่หกนะคะ แล้วก็ ตัวเด่นก็คือห้าหก หกแปด ค่ะ มากกว่าค่ะท่านผู้ชม เน้นที่หกนะคะ ห้าหก หกแปดค่ะ อ๋อชัดกันอยู่เนาะค่ะเนาะเอาละค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งกันแล้วกันนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของคุณแม่มินบุรีนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะนะคะ คุณแม่ไหมานะคะ ล่างวิ่งหก เด่นที่หกรองที่สาม เลขติดมิหา ติดห้าติดสี่ติดแปด จับคู่ สามสี่ หกสี่ ห้าหก หกหก หกสาม หกแปด นะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมล่างละอย่างเดียวเด้อนะคะ ค่ะ คันมากกระจัดคันคัดกระพาดนะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทาง ทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ โปรดใช้สตินะคะ ในการรับชม รับฟังเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าแอดก็ได้เอามาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ